สวัสดีค่ะ วันนี้แองจี้ก็กลับมาถึงที่อเมริกาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมารีวิวเนาะการเดินทางกลับมาที่อเมริกานะคะ เดินทางจากไทยเนาะแองจี้เดินทางกลับมาวันที่ สาม พฤษภาคม เดินทางกับสายการบิน ANA หรือว่า All Nippon Airways นะคะ ก็ทางสายการบินนะคะเขาก็ยังมีนโยบายนะคะ ขอดูผลตรวจโควิดอยู่ แต่ว่าเป็นผลแบบเอ่อ antigen test นะคะ หรือที่เรารู้จักกันว่าตรวจแบบ เอ ที เค นั่นเองนะคะ เขาจะขอผลตรวจที่เป็นลบก่อนเดินทาง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้ก็คือเอาแค่ผลตรวจนะคะ ไม่ต้องเอาใบรับรองแพทย์ จริงๆอ่ะ คือจากที่ดูรีวิวมานะคะ ที่เห็นคนเขาก็บอกว่าไปตรวจที่สนามบินก็ได้นะคะ เขาจะมีบูธของโรงพยาบาลนะคะ คือเขาตั้งบูธไว้ให้ตรวจที่สนามบินสุวรรณภูมินั่นแหละ แต่ว่า flight ของแองจี้มันค่อนข้างเช้านะคะ flight เจ็ดโมงเช้าเนาะ ก็ไม่อยากจะไปสนามบินเช้ามากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเออเราก็ไม่รู้ว่าคิวจะเยอะหรือเปล่า คนจะเยอะหรือเปล่าที่ไปรอตรวจโควิดที่สนามบินนะคะแองจี้ก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาล บินวันที่ สาม ตอนเจ็ดโมงเช้า ก็ทำนัดเข้าไปตรวจโควิดนะคะ ที่โรงพยาบาลสุขุมวิทในวันที่ สอง พฤษภาคมนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้ผลตรวจภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ ก็ต้องทำนัดเข้าไปนะคะ walk in ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่า แต่ถ้าเอาชัวร์ๆก็โทรไปสอบถาม แล้วก็นัดหมายกับทางโรงพยาบาลนะคะ ย้ำอีกทีนึงว่าเอาแค่ผลตรวจนะคะ ไม่ต้องเอาใบรับรองแพทย์เนาะ เพราะว่าถ้าเอาใบรับรองแพทย์เนี่ยจะต้องจ่ายเพิ่มอีกนะคะจริงๆไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะ เอาเฉพาะผลตรวจโควิดนะคะ แบบแอนติเจนที่โรงพยาบาลสุขุมวิทนะคะ ที่แองจี้ไปตรวจเนาะ คนละ เจ็ดร้อย บาทนะคะ แต่ถ้าแบบมีใบรับรองแพทย์ด้วยไม่แน่ใจว่าจะเป็นประมาณ พันสองร้อย หรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจเนาะว่าถ้าเอาแค่ผลตรวจอะแค่คนละ เจ็ดร้อย นะคะเอ่อก็ทำนัดหมายแล้วก็จ่ายเงินเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เข้าไปตามเวลาที่นัดไว้เอาพาสปอร์ตไปด้วยนะคะเขาก็จะคีย์ข้อมูลวันเดือนปีเกิดชื่อนามสกุลตามพาสปอร์ตเราเลยนะคะ พอตรวจเสร็จนะคะ เขาแจ้งว่าจะได้รับผลส่งมาทางอีเมลภายใน สี่ ชั่วโมง แต่ว่าแองจี้ได้ผลเร็วกว่า สี่ ชั่วโมงนะคะ ประมาณ สอง ชั่วโมงก็ได้แล้วนะคะ ส่งมาทางอีเมลเนาะแล้วเราก็ปริ้นออกมาเป็นกระดาษเลยนะคะ ตอนเช็คอินเราก็ยื่นพาสปอร์ตคู่กับผลตรวจโควิดเลย อันนี้สายการบิน ANA นะคะแองจี้บินออกจากสนามบินสุวรรณภูมินะคะ แล้วก็ไปเลโอเวอร์ที่นาริตะโตเกียว แล้วก็มาลงที่ชิคาโกนะคะโอแฮร์ก็หลังจากที่โชว์ผลตรวจที่สุวรรณภูมินะคะ ที่เคาน์เตอร์เช็คอิน หลังจากนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรอีกนะคะ ก็มาที่นาริตะเขาก็ไม่ได้เช็คอะไร มาถึงชิคาโกก็ไม่ได้เช็คอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็ใช้ผลตรวจแค่ตอนที่เราเช็คอินที่สุวรรณภูมิแค่นั้นเลยนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นการรีวิวนะคะ การเดินทางกลับมาอเมริกาด้วยสายการบิน ANA นะคะ ของแองจี้เดินทางเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังหาข้อมูลอยู่หรือว่ายังไม่แน่ใจนะคะว่าเออสายการบินเขาต้องการอะไรบ้าง ยังไงฝากกดติดตามช่องนี้ของแองจี้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย